สวัสดีค่ะดิฉันว่าที่เรือโทหญิงนภัสกรทิพโสค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่เรือโทหญิงพิมพจีมีศรีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าวค่ะ
พิธีส่งหมู่เรือฝึก Blue Strike สองพันยี่สิบห้า
ทัพเรือภาคที่หนึ่งกับกองบัญชาการทางยุทธวิธีราชอาณาจักรกัมพูชากระชับความร่วมมือทางทะเล
กองทัพเรือไทยและกองทัพเรือมาเลเซียผนึกกำลังลาดตระเวนในพื้นที่พัฒนาร่วม
กองทัพเรือจัดกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตณโรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อทดแทนโลหิตที่เสียหาย
กองทัพเรือร่วมงาน Water Festival สองพันยี่สิบห้า ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยสู่สากล
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าวค่ะซึ่งจะเป็นรายการนะคะที่เราจะทำการสรุปข่าวประจำสัปดาห์มาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันค่ะซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะบอกเลยประกาศว่าเรามีข่าวหลากหลายข่าวเลยนะคะที่น่าสนใจค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะสำหรับพิธีส่งหมู่เรือฝึก Blue Strike สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะพลเรือเอกณัฐพลเดี่ยววานิชผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นประธานในพิธีส่งหมู่เรือฝึก Blue Strike สองพันยี่สิบห้า โดยมีพลเรือตรีอารยะสิงหเสมานนท์ผู้บังคับการหมู่เรือฝึก Blue Strike สองพันยี่สิบห้า ให้การต้อนรับณเรือหลวงอ่างทองท่าเรือแหลมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะกองทัพเรือนะคะได้อนุมัติจัดกำลังเดินทางไปร่วมการฝึกผสม Blue Strike สองพันยี่สิบห้า ณ เมืองฉางเจียงสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะระหว่างวันที่ สิบแปด มีนาคมถึง สิบ เมษายนประกอบด้วยเรือหลวงอ่างทองกำลังพลนาวิกโยธินและนักเรียนนายเรือชั้นใหม่นะคะโดยการฝึกในครั้งนี้เองค่ะเป็นการฝึกผสมในกรอบทวิภาคีทำการฝึกระหว่างฝ่ายไทยและฝ่ายสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะเพื่อเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่มุ่งเน้นในการฝึกการปฏิบัติการผสมระดับยุทธวิธีทางเรือและนาวิกโยธินประกอบด้วยการฝึกแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะหรือว่า Cross Training Exercise หรือที่รู้จักกันใน ซี ที เอ็กซ์ การฝึกแลกเปลี่ยนผู้ชำนาญการเฉพาะทางหรือว่า เอส เอ็ม อี อี การฝึกปฏิบัติการร่วมในทะเลโดยเฉพาะการฝึกบรรเทาสาธารณภัยหรือว่า เอช เอ ดี อาร์ โดยการฝึกนะคะจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะคือการฝึกในท่าและการฝึกในทะเลนั่นเอง สำหรับการฝึกในครั้งนี้นะคะประกาศนินญ่าได้ไปร่วมพิธีในการส่งหมู่เรือฝึก Blue Strike ในครั้งนี้ด้วยบอกเลยว่ากำลังพลกองทัพเรือเนี่ยไปกันหลากหลายหน่วยมากนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินหรือว่านักเรียนในเรือชั้นใหม่ซึ่งบอกเลยว่าได้ยินเสียงกระซิบนะคะมาจากทางหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินว่าเราได้มีการคัดเลือกค่ะการฝึก Blue Strike ในครั้งนี้นะคะเราบอกเลยว่าตั้งใจกันมากๆนะคะโดยท่านผู้บัญชาการกองเรือยุทธการได้กล่าวในพิธีเปิดพิธีส่งหมู่เรือนะคะว่า ให้ทุกท่านไปฝึกนะคะเพื่อนำความรู้กลับมาพัฒนากองทัพเรือนะให้เป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจกันต่อไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และจากที่เราเห็นข่าวในวันนี้นะ ก็จะเห็นได้เลยว่าเป็นการร่วมมือกับกองทัพเรือประเทศต่างๆ ในการกระชับความสัมพันธ์หลากหลายข่าวเลย และอย่างเช่นข่าวนี้ค่ะ ทัพเรือภาคที่หนึ่งกับกองบัญชาการทางยุทธวิธี ราชอาณาจักรกัมพูชา กระชับความร่วมมือทางทะเล วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พลเรือโทอาภาชพานนท์ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง พร้อมคณะได้เข้าร่วมการประชุมประสานข่าวสารทางทะเลระหว่างทัพเรือภาคที่หนึ่ง กับพลเรือตรีลีฮวด ผู้บัญชาการกองบัญชาการทางยุทธวิธี สำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการความมั่นคงทางทะเลแห่งชาติ ราชอาณาจักรกัมพูชาครั้งที่ สิบแปด ณ โรงแรมเดอะนาวีเฮาส์อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทะเล และพัฒนาช่องทางการแลกเปลี่ยนข่าวสาร ระหว่างหน่วยงานของทั้งสองประเทศค่ะ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ทางทะเลที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ซึ่งความร่วมมือนี้นะคะ ก็ถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานความมั่นคงทางทะเลในระดับพื้นที่ของประเทศไทยและกัมพูชาค่ะ นับเป็นการสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงทางทะเลของภูมิภาคอีกด้วย ทั้งนี้นะคะ ทัพเรือภาคที่หนึ่งก็ได้ให้ความสำคัญการดำเนินการตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือที่ให้ความสำคัญในด้านการสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจกับหน่วยงานทางด้านความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ค่ะก็บอกเลยว่าในส่วนของความร่วมมือนั้นเราก็ยังมีความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ออกห่างไกลไปหน่อยรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านนะคะนอกจากทางกัมพูชาแล้วค่ะข่าวต่อไปค่ะทางกองทัพเรือนะคะและกองทัพเรือมาเลเซียค่ะได้ผนึกกำลังลาดตระเวนในพื้นที่พัฒนาร่วมค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะทัพเรือภาคที่สองได้จัดเรือหลวงแหลมสิงห์ลาดตระเวนร่วมกับเรือของกองทัพเรือมาเลเซียค่ะในบริเวณพื้นที่พัฒนาร่วมนะคะไทยมาเลเซียโดยเป็นการลาดตระเวนครั้งที่สองของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะการลาดตระเวนร่วมระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือมาเลเซียนี้นะคะมีการปฏิบัติทั้งด้านอ่าวไทยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและรัฐกันตันของประเทศมาเลเซียค่ะและด้านทะเลอันดามันในพื้นที่จังหวัดสตูลและรัฐปาริสของประเทศมาเลเซียค่ะเกิดขึ้นครั้งแรกนะคะในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสกัดกั้นการแทรกซึมทางทะเลและการป้องกันการกระทำความผิดทางทะเลซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการตรวจสอบเฝ้าระวังการกระทำผิดกฎหมายทางทะเลระหว่างสองประเทศค่ะตลอดจนนะคะเป็นการรักษาผลประโยชน์ของชาติร่วมกันบนพื้นฐานของเสรีภาพเสถียรภาพความมั่นคงปลอดภัยทางทะเลอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะและสำหรับข่าวถัดมานะคะ เราอาจจะได้เห็นกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า จากเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่อาคารหนึ่งของโรงพยาบาลรามาธิบดีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะส่งผลให้คลังเลือดสำรองของโรงพยาบาลได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดจึงทำให้ปริมาณโลหิตสำรองไม่เพียงพอสำหรับการรักษาผู้ป่วยในบางกลุ่มค่ะรวมถึงบางเคสต้องเลื่อนการผ่าตัดออกไปเนื่องจากขาดแคลนเลือดที่ต้องใช้ในระหว่างการผ่าตัดค่ะโดยในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะกองทัพเรือมีความห่วงใยต่อสถานการณ์ดังกล่าวจึงได้จัดกำลังพลที่สมัครใจในการบริจาคโลหิตณโรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อทดแทนโลหิตที่เสียหายนะคะซึ่งขณะนี้โรงพยาบาลยังคงต้องการโลหิตเป็นจำนวนมากเพื่อให้การรักษาผู้ป่วยเป็นไปอย่างต่อเนื่องค่ะจึงขอเชิญชวนประชาชนนะคะร่วมทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยการบริจาคโลหิตณโรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งสามารถบริจาคได้ที่ห้องบริจาคโลหิตชั้นสามอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดีระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเปิดรับบริจาคทุกวันนะคะและสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ แปด ค่ะซึ่งในวันที่ไปทางกองทัพเรือนะคะได้มีโอกาสไปบริจาคเลือดให้ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีผักกาดก็ได้มีโอกาสไปร่วมด้วยค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่ามีประชาชนหลายท่านเลยก็ได้ให้ความสนใจที่อยากจะช่วยเหลือโรงพยาบาลจากที่สอบถามแล้วก็คุยกับทางเจ้าหน้าที่นะคะเห็นว่าอาจจะต้องเริ่มจากศูนย์เลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คือเลือดทั้งหมดเสียหายทั้งหมด
อ๋อ
โรงพยาบาลจะต้องเริ่มจากศูนย์
อ่าฮะ
ฉะนั้นต้องการเลือดเป็นจำนวนมากค่ะตอนนี้ยังรับบริจาคอยู่ตลอดเลยไม่ไม่ได้มีกำหนดนะคะที่จะ
อืม
เลิกบริจาคอะไรไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเริ่มจากศูนย์อยากจะให้ทุกท่านนะคะที่มีสุขภาพแข็งแรงมาร่วมกันบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่ได้รับข่าวประชาสัมพันธ์นี้แล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะร่วมกันบริจาคได้ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะและข่าวสุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้นะคะกองทัพเรือค่ะร่วมงาน Water Festival สองพันยี่สิบห้า ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยสู่สากลค่ะ ค่ะโดยเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะพลเรือโทธัญกรเสนาลักษ์ค่ะเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือเข้าร่วมพิธีเปิดงาน Water Festival สองพันยี่สิบห้า เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทยณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญเลยนะคะในการจัดงานขึ้นทั่วประเทศค่ะภายในพิธีเปิดนะคะเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือได้ร่วมสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลและเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆอาทิขบวนแห่พระพุทธรูปทางน้ำการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยและการละเล่นพื้นบ้านค่ะพร้อมเน้นย้ำนะคะถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทยผ่านประเพณีสงกรานต์เพื่อเผยแพร่สู่ระดับสากลนั่นเองค่ะกองทัพเรือนะคะได้ให้การสนับสนุนการจัดงานอย่างเต็มที่เลยโดยจัดกำลังพลและเรือสนับสนุนการเดินทางทางน้ำค่ะรวมถึงการร่วมประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเพื่อสัมผัสบรรยากาศสงกรานต์ไทยอันงดงามนะคะ ทั้งนี้ค่ะงาน Water Festival สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายนค่ะ ครอบคลุมพื้นที่สำคัญ หก จังหวัด สี่ ภาคของประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะคะ โดยกองทัพเรือยังมีบทบาทสำคัญค่ะในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสายน้ำสะท้อนถึงความเป็นราชนาวีคู่แผ่นดินไทยอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งเร็วๆนี้แล้วนะคะ เดือนหน้านี้แล้วก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะคะ หวังว่าทุกๆคนนะคะจะได้ร่วมในการเที่ยวสงกรานต์กันอย่างปลอดภัยค่ะ และนี่นะคะคือข่าวต่างๆที่เราได้ทำการสรุปประจำสัปดาห์มาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันค่ะ ในวันนี้นะคะนินญ่าค่ะ และผักกาดต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ